ปัญหาผิวของผู้หญิง เรื่องเดียวซะที่ไหน ไหนจะริ้วรอย สิว ผิวหมองคล้ำ หรือแม้กระทั่งเส้นขน ปัญหาเยอะขนาดนี้ แล้วผิวจะรู้สึกยังไง ผิวผู้หญิงต้องเจอกับภูเขาสิวปูดโปน การสูญเสียคอลลาเจน จนผิวหย่อนลึกเป็นริ้วรอย ไหนจะเม็ดสีเมลานินที่กดเอาไว้ไม่อยู่ จนผิวหมองคล้ำ หรือเส้นขนที่พยายามขึ้นอยู่ทุกวัน เมื่อทางออกเดิมๆแก้ปัญหาได้ไม่ดีพอ ผิวจึงต้องเผชิญกับยาทาสิวที่ทำร้ายผิวไปด้วย การแว็กซ์ที่ทำให้ผิวต้องเจ็บช้ำ และการบำรุงที่ไปไม่ถึงชั้นผิว จนผิวต้องเหงาหงอย ไม่มีคอลลาเจน หรือเม็ดสีเมลานิน ที่รั้งไว้ให้อยู่ใต้ชั้นผิวด้วยกันไม่ได้ วันนี้ผิวจึงต้องการทางออกใหม่ๆ ทางออกที่การแพทย์และเทคโนโลยีรวมเป็นหนึ่งเดียว พบกับนวัตกรรมที่ก้าวหน้าไปอีกขั้น PiOne Life PiOne จะปล่อยคลื่นแสงช่วง สี่ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย นาโนเมตร ออกมาพร้อมๆกัน เพื่อผลลัพธ์ทางความงามที่หลากหลาย กระตุ้นคอลลาเจนได้ลึกถึงชั้นผิวทันที ไม่ต้องรอให้ซึมซาบสู่ผิวเหมือนเซรั่ม ทำลายสิวแบบไม่ทำร้ายผิวไปด้วย พุ่งเข้าไปทำลายเม็ดสีเมลานิน ให้ผิวกระจ่างใส ช่วยกำจัดขนให้หายได้ถาวรเมื่อใช้เป็นประจำ ทั้งบำรุงและรักษาครอบคลุมปัญหาผิวทั้ง แปด ประการ ด้วยเทคโนโลยี Second Generation of Extensive Flash IPL ที่ผ่านการวิจัยจนเหลือคาร์ทริดจ์เพียง สอง แบบ ไม่ต้องเปลี่ยนหลายหัวเพื่อยิงซ้ำๆ มีจำนวนช็อตรวมมากขึ้นถึง สี่ เท่า หรือ หนึ่งแสนสามหมื่น ช็อต ปล่อยพลังงานได้สูงสุด ห้าสิบสอง จูล เทียบเท่าเครื่องมือแพทย์ใน Clinic ความงาม คือนวัตกรรมที่มีพร้อมทั้งฟังก์ชันและดีไซน์ แบรนด์เดียวในโลก ที่ผ่านการรับรองด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัย จาก Seoul National University Hospital มหาวิทยาลัยแพทย์อันดับหนึ่งของประเทศเกาหลี และรางวัลการออกแบบระดับโลก ไอ เอฟ Design Award พบกับผู้ช่วยใหม่ด้านความงาม PiOne Application เพื่อการวัดผลระหว่างการใช้งานอย่างต่อเนื่อง สามารถจัดคอร์สความงามได้เอง พร้อมระบบแจ้งเตือนให้คุณไม่ลืมที่จะดูแลตัวเอง คือมาตรฐานใหม่ของความงาม PiOne Life